Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ พรีซีโอ 3 โครงการตั้งอยู่ทำเลดีการเดินทางสะดวกใกล้ถนนทางหลวงยุทธศาสตร์ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกอาทิเช่นนิคมอุตสาหกรรมราชชลบุรี มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกสบายในโครงการมากมาย ขนาดพื้นที่ 16.0 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ พรีซีโอ 3 โดยเริ่มต้นจากโลตัสบ่อวิน ขับตรงไปยังถนนหมายเลข 3013 ประมาณ 9.30 กิโลเมตร ให้ใช้ช่องทางขวาเพื่อกลับรถ ขับตรงไปยังถนนหมายเลข 3013 อีก 250 เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้าย ขับตรงต่อไปตามทางอีก 1.20 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยประภัสสร 8 ขับตรงไปยังซอยประภัสสร 8 อีก 500 เมตร โครงการจะอยู่ด้านหน้าครับ ถึงแล้วครับโครงการ พรีซีโอ 3
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.